พวงมาลัยนะครับเนาะบ้านเฮาเอิ้น บ้านตาเพิ่นเพิ่นเป็นเสียทางระยองเพิ่นมีโอ้รถเคนรถหยังครับ ครับ มีรถ หลายๆอย่างครับถือว่าท่าน บ่ลืมบ่ละฝ่ายบุญคุณอย่างมากนะครับเนาะ นั่นแหละครับ เป็นจ้างส่วนตัวเพิ่นมาให้มาละฝ่ายสำหรับฉลองเมือง ก็ถือว่าเป็นบุญคุณของพวกเฮานะครับเนาะที่ เฮาบ่สามารถเมืองได้เพราะว่าเพิ่นก็ สละเสียเงินส่วนตัวมาเลยครับ ขอบคุณเป็นหลายๆนะครับเนาะ แล้วก็
ครับพี่น้องกำลังได้ชมการ แสดงของนางรำนะครับ ครับเป็นทีมงานกุหลาบเหลืองนะครับ ที่เดินทางมาจากบ้านพีเมืองนองบ้านหนองเลิงนะครับ โดยการนำทีมของ คุณพอลังสีสุขแสนนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ผมบอกสามารถที่เอ่ยนามได้นะครับ ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันนะครับ จ้างต่างซอยครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณธนวิทย์มาลัยหรือบ้านเฮาเอิญเสียมี่เนี่ยนะครับ เพิ่นสละเงินส่วนตัวของเพิ่น มาจ้างคณะกุหลาบเหลืองนะครับ อันนี้พี่น้องก็คง สิเข้าใจเพื่อจารึกประเพณี ธรรมเนียมพี่น้องบ้านเฮาไว้ ยิ้มเนี่ยครับกุหลาบเหลือง ว่าอยากได้เพิ่มอีกบ่ <laughs> ครับนี่แหละครับเป็นว่า จะเรียกประเพณีไว้ให้ลูกหลานเขาได้เบิ่ง นะครับให้พี่น้อง เจ้าอีสานเขาได้เบิ่ง โอ้พระเอกสุรพล ย้อนอ่อนๆในเพียงพูดเนี่ย กุหลาบเงือ <laughs> เอาฟังเสียงเสริมกันจักหน่อยนะครับเนาะ
ไฟแสนไฟล้านไฟ บังไฟแสนไฟล้านไฟหมื่น คืนตกฝนลงมา การทำนากำลังสีหอ การทำนากำลังสีหอ ไปบ่รอดบ่มี ไปบ่รอดคนบ่มีฝน น้องสุคนว่ากันแท้ พี่น้องสุคนจึงว่ากันแท้ ไฟแข็งส่งวายาแท้ ไฟแข็งส่งวายาแท้ ขึ้นมาเด้ออีหลาเอ้ย ขึ้นไปบอกพ่อมายาแท้ ว่าน้ำกับแก้มเทฝนลงแน่ พอสิบห้าฟ้าไม่เดือนหก ตกลงมาในผู้ป่าได้แน่ ตกลงมาอย่าลมอย่าแรง ตกลงแรงพอได้แล้วแต่ เด้อพ่อแม่มาเอ้ยคุณคุณสูงเด้อหลาย คุณคุณสูงลงฟ้าฟ้า ลอยอยู่บ้านคุณเสียหลายหลาย ลอยอยู่บ้านเสียหลายหลาย กับยานตอบวางสองลุงให้เจ้าวินมาทยานขึ้นไป สถานจัน เป็นแต่มือหาร้อยกำไล เป็นแต่มือหาร้อยกำไล ไปดันไปดันไปเอาไปดันไปดันไป โอ้โอ้โอ้
ให้ออกจาก คณะรำนะครับให้ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับเพื่อการเป็นระเบียบนะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วย ผู้ใหญ่บ้านพิจารณาไปเพื่อนแน่ผู้ใหญ่ ผู้ใดไปนั่งอยู่กลาง คณะรำเนี่ย